เป็นไงฮะ แต่ละคันครับผม นี่เขาเรียกว่า Street Glide ฮะ อันนี้ครับ Pan America นะครับ เป็นตัว Avenger ของ Harley Davidson ที่ออกมาใหม่นะครับ สำหรับคนที่ชอบลุยในทางแบบ ทางวิบากทางขรุขระขรุขระนะฮะ ทำได้ดีเลย นี่โอ้โห Pan สีดำก็สวยนะครับ ดูก่อนดูก่อน นี่โอ้โห ดุดัน ดุดันจริง นะฮะนี่ Pan สีเทา นี่ไง โอ้ แน่นอนฮะ <coughs> Sportster เข้ามานะครับ ประมาณ200กว่าโลนะฮะจากกรุงเทพ Sportster สบายๆครับ แวะเติมทุก100 โลนะครับถังน้ำมัน มี Dyna ครับ Dyna นะครับ เอ้ <coughs> ยไม่ใช่ Dyna อันนี้ Softail นะครับ Softail ทั้งคู่เลยนะครับ club style มี Street Glide นี่ Dyna นะครับนี่เลยนี่ Öhlins โช้คหลังนะฮะเบรก Brembo เต็มสตู เต็ม steam เลยคันนี้ นี่ผมชอบคันนี้มากเลยอะ เนี่ย สีสันจี๊ดจ๊าดมากเลยไม่รู้รถใครนะ เดี๋ยวผมจะไปถามไปหาดูเจ้าของรถก่อน <laughs> wrap สติกเกอร์ได้แบบว่าดิสนีย์แบบ เขาเรียกว่า อะไรนะ ดูมีสีสันดีนะครับ นี่ โอ้โหเป็นไง เพียบ สีนี้ก็สวยนะครับนี่สติกไอ้ Road Glide คันนี้ สวยเลยทีเดียวนะครับ นี่สีแบบสีเหมือนสีช็อกโกแลตอะนะสีน้ำตาลสี ช็อกโกแลต อันนี้นะฮะตระกูลหลอด นี่ โอ้ Pan America เยอะเหมือนกันนะวันนี้ สวัสดีครับ <laughs> มากันไหนครับเนี่ยพี่วันนี้
เอาต้ามาครับ
อ๋อไหนๆครับเอาต้าอ๋อสบายเลยนะครับ
ตำรวจ
เอาต้าโปลิส
ใช่ครับ
อันนี้พี่ชื่อพี่อะไรฮะ
แจ่มครับ
พี่แจ่มนะครับ
ครับ
เป็นพ่อมดเก่าหรือว่าเป็นสมาชิกใหม่ของ WayFarers เลย
อ๋อไม่ครับผมอยู่อีกกลุ่มหนึ่งแต่ว่าพอดีรู้จักซีซีกับพวกก็เลยมาด้วยใช่ครับ
อ๋อซีกันมาก็เลยมาด้วยนะครับ
ผมอยู่ดีแฟคโต้
อ๋อพี่แจ่มดีแฟคโต้
ครับ
โอ้โหสบายมากเลยเนี่ย
<laughs> ครับผม
นี่สำหรับแบบครอบครัวนะ
ใช่ครับ
โซฟานั่งหนีได้เลยนะฮะ
ใช่
GoPro นี่พร้อมเลย
พร้อมเลยครับ
<laughs> นี่สบายนะฮะสำหรับอัลต้านะฮะ เดินทางไกลๆก็แบบสบายเลยนุ่มๆนะ นี่ โอลิส โอเคครับพี่แจมเจอกันครับ
ครับครับผม